คุณรู้ไหมคะว่าอะไรเป็นองค์ประกอบที่ทำให้คนเราเชื่อใจกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้นหนึ่งในองค์ประกอบที่ทำให้คนเราเนี่ยสนิทกันมากขึ้นได้ และไว้ใจกันมากขึ้นได้ คือการเล่าความลับให้แก่กันและกันฟัง การเล่าความลับเนี่ยทำให้คนเราสนิทกันมากขึ้นได้จริง ๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนของคุณ ก่อนที่คุณจะสนิทกับเขามาได้ขนาดเนี้ยแน่นอนว่าคุณและเขาต้องรู้ความลับของกันและกัน มากมายมหาศาลถูกไหมคะ คุณกับเขาถึงมีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน เพราะเวลาเขาเล่าความลับให้คุณฟังคุณก็รู้สึกว่าแบบ เออเขาไว้ใจเราเนาะเขาถึงเล่าให้เราฟัง หรือเวลาที่เราเล่าความลับให้เขาฟังนั่นก็เพราะว่าเราไว้ใจเขาถูกไหมคะ เราถึงเลือกที่จะเล่าให้เขาฟัง เช่นเดียวกัน การที่คุณรู้จักคนใหม่ ๆ เวลาที่คุณอยากให้เขาสนิทกับคุณหรือไว้ใจคุณได้เร็วมากขึ้น คุณก็ต้องเล่าความลับของคุณให้เขาฟัง หรือเขาก็ต้องเล่าความลับของเขาให้เราฟัง มันถึงจะทำให้ความสนิทและความไว้ใจเนี่ยเพิ่มขึ้นได้เร็วขึ้น แล้วเราจะทำยังไงกันล่ะ ให้เขาเล่าความลับของเขาให้คุณฟัง นั่นก็คือคุณต้องทำให้เขาไว้ใจนั่นเองค่ะ และการที่คุณจะทำให้เขาไว้ใจคุณได้คีย์สำคัญก็คือ คุณต้องเล่าความลับของคุณให้เขาฟังก่อน แน่นอนค่ะว่าทุกคนมีกำแพงไม่ใช่ตัวคุณเอง คนเดียวที่มีกำแพง ถ้าหากคนมีคนแปลกหน้ามาถามคุณ คุณก็ไม่อยากเล่าเรื่องส่วนตัวให้เขาฟัง เพราะคุณไม่รู้ว่านี่คือใครเล่าไปมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าเขายอมเล่าเรื่องส่วนตัวของคุณ หรือของเขาให้คุณฟัง มันก็จะทำให้คุณอยากเล่าเรื่องส่วนตัวบางเรื่องของคุณให้เขาฟัง การที่คุณเล่าเรื่องของคุณก่อน มันจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยไว้ใจเขา เพราะคุณยอมเล่าความลับของ คุณเนี่ยให้กับเขาและเขาก็อยากตอบแทน ด้วยการที่เล่าความลับของเขาให้เราฟังเช่นกัน แต่สิ่งสำคัญที่เราบอกเขาที่มันคือความลับ ก็คือคุณต้องทำให้เขารู้สึกด้วยนะว่าสิ่งเนี้ยคือมีเขาคนเดียวที่รู้ เพราะถ้าหากคุณไม่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้น และคุณทำให้เขารู้สึกว่าไอ้ความลับอันเนี้ยคุณก็เที่ยวบอกใครไปทั่ว เขาไม่รู้สึกว่ามันเป็นความลับอะไร เพราะคุณก็เอาความลับของคุณเนี่ยบอกคนอื่นๆไปทั่ว และจริงๆแล้วคนเราสามารถสัมผัสกันได้นะคะ ว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกเรามันคือความลับจริง ๆ หรือมันคือสิ่งที่เราเที่ยวบอกใครไปทั่ว เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้เขารู้สึกให้ได้ว่านี่คือสิ่งที่มีเขาคนเดียวเท่านั้นที่รู้ และเขาก็จะอยากเล่าความลับของเขาให้เราฟัง ข้อห้ามสำคัญก็คือ เขาเล่าความลับอะไรก็ตามให้เราฟัง เราห้ามแสดงความคิดว่าต่อต้านความคิดของเขา เพราะถ้าเราแสดงความคิดต่อต้าน ออกไปให้เขารู้เนี่ย เขาจะรู้สึกว่า มันดีเหรอที่เราจะเล่าความลับของเราให้เขาฟัง เพราะว่ากลัวเราไปเล่าความลับของเขาให้คนอื่นฟัง เดี๋ยวเขาจะ รู้สึก แอนตี้กลับมาทันที แต่ถ้าหากคุณคิดว่าฟังแล้วเห็นด้วย ให้คุณสนับสนุนเขาให้เต็มที่ เพราะว่าสิ่งเนี้ยจะทำให้เขารู้สึกไว้ใจเรามากขึ้นและจะอยากเล่าเรื่องต่อไป ให้เรามากขึ้น และองค์ประกอบเนี่ยมันจะทำให้คุณและเขาสนิทกันได้เร็วมากขึ้น ในชีวิตของคุณที่ผ่านมา คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย แต่ละคนก็ใช้ระยะเวลาในการสนิทกับคุณต่างกันไปถูกไหมคะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าระยะเวลาต้องนาน เท่านั้นถึงจะเป็นคนสนิทได้ บางคนคุณเจอคุยกับเขาแค่ไม่กี่ชั่วโมง คุณก็รู้สึกว่าคุณสนิทกับเขาแล้ว บางคนคุณเจอมารู้จักกันมาตั้งเป็นเดือน แต่คุณกลับไม่รู้สึกสนิทกับเขาเลย นั่นก็เพราะว่าคุณกับเขาไม่ได้แลกเปลี่ยนเรื่องส่วนตัวกันมากพอ ซึ่งถ้าหากคุณอยากสนิทกับใครมากขึ้น หรือสนิทกับใครได้เร็วขึ้น ให้คุณลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ ก็เชื่อว่ามันต้องได้ผลแน่นอน ลองใช้ดูนะคะ ได้ผลยังไงมาบอกใต้คลิปด้วย ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย